อร่อยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกบ่ายวันเสาร์นะคะ พบกับรายการธนาพาเข้าครัว เป็นรายการที่จะพาคุณนะคะ เข้าครัวทำอาหารเมนูง่ายๆ แต่อร่อยค่ะสำหรับเสาร์นี้นะคะ เราจะชวนมาทำเมนูเอาไว้สังสรรค์กับเพื่อนๆ หรือว่าคนในครอบครัวค่ะ ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ในเมนูหม่าล่าหม้อไฟสไตล์ธนาค่ะ ชาบูหม่าล่าหม้อไฟสไตล์ธนา ด้วยน้ำซุปที่เข้มข้น เผ็ดร้อนและกลิ่นหอมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเครื่องเทศหม่าล่า เอาเนื้อไปลวกในน้ำซุปเดือดๆกลมกล่อมซาบซ่า เผ็ดชาสะใจ ทานพร้อมผักและเต้าหู้บอกเลยว่าใครกินต้องติดใจค่ะ นอกจากน้ำซุปหม่าล่าแล้ว เรายังมีวัตถุดิบจากธนา เช่น ปลาหมึก แมงกะพรุนเส้นแก้วดองเค็ม แมงกะพรุนหัวดองเค็ม และนอกจากนี้แล้วเรายังมีวัตถุดิบจากแบรนด์สามบัวเข้ามาร่วมแจมด้วยนะคะ ก็คือฟองเต้าหู้ เก๋ากี้ ฟองเต้าหู้ม้วนเห็ดหอม เห็ดหูหนูขาว จะอร่อยซาบซ่าขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ ประโยชน์ของหม่าล่าหม้อไฟ ความเผ็ดร้อนของหม่าล่าจะช่วยให้ร่างกายขับเหงื่อออกมา ช่วยลดอาการไข้ และดับพิษร้อนในร่างกาย ได้โปรตีนจากเนื้อสัตว์และเต้าหู้ เก๋ากี้ช่วยแก้อาการอ่อนเพลีย ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยให้หัวใจแข็งแรง ส่วนเห็ดหอมช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กระดูก รวมถึงเห็ดหูหนูช่วยกระตุ้นลำไส้ให้ทำงานได้ดีค่ะ วัตถุดิบของเราในวันนี้ก็จะมีน้ำซุปปลาหมึกค่ะ น้ำซุปหม่าล่า ผักต่างๆ เห็ดหอม พุทราแห้ง เก๋ากี้ ฟองเต้าหู้โบ ฟองเต้าหู้ม้วนทอด เห็ดหูหนูขาว ปลาหมึกแช่ด่าง ปลาหมึกแห้ง แมงกะพรุนเส้นแก้วและหัวดองเค็มจากแบรนด์ธนาค่ะ วิธีการทำน้ำซุปนะคะ เราก็ตั้งหม้อให้ร้อนค่ะ แล้วก็เทน้ำซุปที่เคี่ยวจากปลาหมึกแห้งแบรนด์ธนาค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นน้ำซุปหม่าล่าค่ะ คนให้เข้ากันสักนิดนะคะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ เราใส่ปลาหมึกแห้งแบรนด์ธนาของเราค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมของน้ำซุปค่ะ ค่ะหลังจากที่น้ำซุปของเรานะคะ เดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักต่างๆนะคะ ผักนี้ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ แต่วันนี้เราจะใส่เป็นผักกาดขาวค่ะ ผักอันนี้เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ แครอทค่ะ ข้าวโพดค่ะ เห็ดหอมค่ะ เห็ดต่างๆค่ะ ข้าวโพดค่ะ นี่แล้วก็ขอกดๆลงนิดนึงนะ มันจะได้ สุกๆทั่วๆกัน หลังจากที่เราใส่ผักต่างๆลงไปแล้วนะคะ เราจะมาใส่เนื้อสัตว์กันค่ะ เนื้อสัตว์อันนี้เราก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะเป็นหมู เป็นไก่ เป็นกุ้ง เป็นปลาหมึกอะไรก็ได้ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ขาดไม่ได้ในวันนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นวัตถุดิบจากแบรนด์ธนาของเราค่ะ ก็จะมีปลาหมึกแช่ด่างนะคะ อันนี้ใส่เยอะใส่น้อยตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีปลาหมึกแห้งค่ะ อันนี้ เพิ่มความนัวความกลมกล่อมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นแมงกะพรุนเส้นแก้วค่ะ แล้วก็แมงกะพรุนหัวดองเค็มนะคะ กลิ่นหอมมากเลยจากทางนี้ แล้วก็เป็นเห็ดหูหนูขาวค่ะ และเพื่อเพิ่มความอร่อยให้มากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะมาใส่พุทราแห้งค่ะ โอเค และจะใส่เก๋ากี้ด้วยค่ะ เมนูนี้เราจะใส่เก๋ากี้ด้วยนะ เก๋ากี้นี่ก็เป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งด้วยนะคะตัวนี้ และตามด้วยฟองเต้าหู้โบค่ะ จุ่มไปเลย จุ่มไปเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ขาดไม่ได้เลย ตัวนี้คือฟองเต้าหู้ม้วนทอดค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเมนูหม่าล่าหม้อไฟสไตล์ธนาไม่ยากเกินไปใช่ไหมล่ะคะ เป็นเมนูที่เหมาะกับการทานร่วมกันหลาย ๆ ท่าน เพื่อเพิ่มความอร่อย และก็เพิ่มความสนุกสนานให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ต้องการให้เราแนะนำวิธีการทำอาหารเมนูใดสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ Tana Seafood ของเราด้วยค่ะ และเนื่องในโอกาสวันปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข และก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ สามารถซื้อสินค้าของธนาได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือช็อปออนไลน์ได้ที่ร้านทิปช็อปที่ Shopee หรือ Lazada ค่ะ